สวัสดีครับผม มื้อนี้มาอัปเดต กระต่ายพื้นเมืองสีป่าเนาะครับ ที่ผมผสมไว้แล้วมันออกอยู่3ตัวครับ มี ตัวดำติดขาวตัวหนึ่งครับ ตัวน้อยๆว่าจะเป็นสีป่า สรุปเป็นสีดำติดขาวครับ แล้วก็มีสีป่านี่ครับ2ตัวครับ เป็นแม่ นิวซีแลนด์ไว้ พอเป็นพื้นเมืองสีป่าครับ ก็คือดำ คอดดำมาจังไดบุนี่2ซ้ำล่ะ แล้วก็เป็นสีป่า2ครับออกแค่3ตัว คุณครับแม่เพิ่น3แม่ผสมบ่ติดจักเทื่อ นี่ครับ ตัว ดำตัวหนึ่ง กับบ่ทันหูเพศอยู่ครับ มารอลุ้นว่าสิได้เพศใดเนี่ย กับภาวนาให้เป็น สีป่านี่ให้เป็นตัวแม่ครับสิได้ขยาย แข็งแรงดีแต่ตัวนี้ก็สีดำขาวนี่ก็เอาไว้เฮ็ดเนื้อครับ คือจังมีแพนด้า <laughs> ทะลุมาได้จังใดบุญ นี่ครับ สีงามครับ พื้นเมืองสีป่านี่ครับหลังเพิ่นสิเข้ม ลำตัวเพิ่นสิจืด ตัวนั้นสิตีนติดขาว ครับ ขนคือยังขนหนูนี่ขนแข็งๆ กินน้ำ ได้แค่3ตัวครับ ผสมผมจับใส่ตัวผู้กะ ตัวแม่บ่ยอมให้ผสมแม่ครับ จักสิเฮ็ดจั่งใด <laughs> เฮ็ดยากคือกันครับพื้นเมืองสีป่า มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับ กินอาหารดีขนาด กระต่ายเพิ่งได้เดือนเนาะครับตาย3ตัวนี้เพิ่งได้เดือน เดือนน้อยๆ กำลังเป็นตาสั่งครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้แหละครับผม สวัสดีครับ